รู้ไหมคะยาอะไรบ้างที่เราต้องหยุดก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีน ก่อนจะไปฟังนะคะฝากกดถูกใจกดติดตามจะได้เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะคะยากลุ่มแรกที่เราต้องหยุดเลยนะคะ คือกลุ่มไมเกรนค่ะ โดยถ้าเป็นกลุ่ม ergot นะคะ ได้แก่ Cafergot Tofago แล้วก็อวาไมเกรนเนี่ยเราต้องหยุดอย่างน้อย 5 วันนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเข้ารับการฉีดวัคซีน ส่วนถ้าเป็นกลุ่ม triptan นะคะ เช่นตัวเรียวแพคเนี่ยเราต้องหยุดอย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะคะ ส่วนกลุ่มต่อมาค่ะคือกลุ่มยาต้านอาการกังวลแล้วก็ซึมเศร้านะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องหยุดอย่างน้อย 24 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ ต่อมาค่ะคือกลุ่มยาลดน้ำมูกนะคะ ได้แก่ตัวยาที่ชื่อว่าซูโดเอฟรีดีนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราต้องหยุดอย่างน้อย 24 ชั่วโมงเช่นกันก่อนที่เราจะไปเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ ใครนะคะที่ทานอาหารเสริมอยู่ทานสมุนไพรอยู่เป็นประจำนะคะ มีการใช้แผ่นแปะนิโคตินรวมถึงมีการใช้น้ำมันกัญชาเนี่ยแนะนำว่าให้หยุดอย่างน้อย 3-5 วันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้ารับการฉีดวัคซีน และที่สำคัญนะคะ ในวันที่ฉีดวัคซีนเนี่ยแนะนำว่าให้ดื่มน้ำมากๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ งดการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนว่าจะเป็นชากาแฟนะคะ รวมถึงต้องงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็งดการสูบบุหรี่ด้วยนะคะ